สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้เราเจอกันในเมนู อาหารอิ่มท้องค่ะ ก็อาหารอิ่มท้องยังไงเนาะง่ายๆเลยนะคะนี่ มีโปรตีนไข่ค่ะ แล้วก็โปรตีนจากเห็ดหูหนู โปรตีนไขมันวิตามินนะคะ B complex อยู่ในเห็ดหูหนูสมุนไพร สมุนไพรฝรั่งเก็บตามธรรมชาติจ้า เห็ดหูหนูกินได้ในต่างแดน เห็ดหูหนูบนต้นเอลเดอร์เบอรี่มะลิป่านะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูสีน้ำตาลค่ะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า black wood ear mushroom นะคะ เห็ดหูหนูถึงแม้ว่าจะมีสองสีทั้งสีขาวและสีน้ำตาล แต่สรรพคุณไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดสายพันธุ์เดียวกันก็สรรพคุณไม่เหมือนกันสรรพคุณต่างกันค่ะ วันนี้นี่เห็ดหูหนูวันก่อนที่พาไปเก็บเนาะ เนี่ยค่ะ เบบีเบบีแบบเนี้ย ที่เก็บมาแห้งๆนะจำได้ไหมคะ แห้งๆอ่ะ เนี่ย ที่ไปเก็บรอบหลังนะคะ แห้งๆนะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ ยังเก็บไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าคลิปก็ค่อยๆลงค่ะ ยังลงไม่หมดเลยนะคะ นี่ ข้างล่างนี้คือ กลืนน้ำลายหิว พี่น้องจ๋า คือจริงๆแล้วจะกินตอนเที่ยงเนาะ ต้มผัก แล้วก็พอดีมีคนเคาะประตูค่ะ บอกว่าเธอบ้านเลขที่สามอยู่ตรงไหน ที่เขามีสตรอเบอรี่ขาย เอ๊ะ ใครบอกมาเนาะว่าซอยนี้ ซอยนี้มันซอยตันเด้อจ้า มันไม่มีสตรอเบอรี่ขาย คุยไปคุยมาถามไปถามมานะคะ เขาก็อยากได้สตรอเบอรี่ แล้วเขาก็คุยแชทหรือว่าคุยอีเมล message อะไรก็ไม่รู้ค่ะ บอกว่าคนบ้านเลขที่สามนะเขามีสตรอเบอรี่ขาย ก็มาเอาได้ เอ้า คราวนี้เราก็เลยบอกว่า อ๋อ เธออยากได้สตรอเบอรี่เหรอ เธอไปปลูกที่สวนเธอเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ถามนะ เขาก็บอกว่าใช่ ปลูกที่สวนครัว ก็เลย อ่ะ งั้นเธอก็ไม่ต้องซื้อหรอก ฉันมีให้ อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ไม่ใช่บ้านเลขที่สาม ฉันไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้านเลขที่สามนะคะ ก็ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปเข้าสวนเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันพี่น้องจ๋า เอาสตรอเบอรี่ต้นนะคะ ไม่ใช่ไปเก็บลูก เอาต้นสตรอเบอรี่ที่เขาจะไปปลูกในสวนเขานะคะ ไปเก็บอยู่นาน ต้มหม้อต้มไว้ ดูซิผักก็เลยเป็นสีนี้เลยค่ะ สีน้ำตาลอย่างนี้เลย ผักเละค่ะ ผักเละ นี่กระเทียมป่าก็เละจ้ะ เละทุกอย่าง <laughs> ก็อิ่มใจนะคะ แบ่งปันต้นสตรอเบอรี่ไปให้เขา แล้วก็เลยบอกเอ้า ตอนขุดๆก็คุยกันนะคะ ก็เอ้า เธอจะไปซื้อเขาเหรอ เขาจะขายเหรอ เขาประกาศขายเหรอ ไม่หรอก ได้ฟรี ไปขอฟรี เอ้า ตกลงยังไงเนี่ย สงสัยจะมีคนมาบอก หรือคนบอกแกเนาะว่า อ๋อ เธอไปบ้านนี้สิ บ้านนี้มีต้นสตรอเบอรี่ฟรีอะไรเงี้ย ต้นพันธุ์ฟรี ไปเอาได้อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> จ้ะ โอเค ก็ขุดไปถุงใหญ่ๆเลยนะ เอาถุงดำมาด้วยนะ ถุงใส่ขยะแบบ ถุงใส่ขยะ ถุงดำใหญ่มากอะ ถุงประมาณ ถุงประมาณห้าสิบลิตรอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ โอ้เตรียมแบบเบ็ดเสร็จทั้งถุงดำทั้งที่ขุดมาเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ขุดไปตอนแรกก็ไม่ต้องเข้าก็ไม่ไม่ค่อยไว้ใจใครเนาะอะไรอย่างงี้หน้าตายังไงอะไรก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะคะ ขับรถมาแบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็คือรถนี่ล้อไม่เปื้อนฝุ่นเลยอ่ะ หรือเขาอาจจะแบบเป็นคนดูแลรถเขาดีก็ไม่ทราบค่ะ ซอยนี้มาก็เข้ามาก็มีโคลนมีดินนะ แล้วเอ่อพอจะไปขุดนะก็ใส่รองเท้าแบบต้องเปลี่ยนรองเท้าเลยนะ แล้วขุดมาแล้วนะคะ สตรอเบอรี่มันก็จะมีดินมีอะไรเกาะใช่ไหม ใส่ถุงสองสามชั้น แล้วก็ไอ้ที่ขุดของเขานะ มีที่ขุดมาเรียบร้อย ที่ขุดของเขานะพั่วนะคะเอาพั่วใหญ่มา ใส่ถุงใส่ถุงดำนะ ถุงที่แบบสะอาดอะเพื่อไม่ให้ดินเข้าไปในรถเขาโอ้โห ไม่รู้ว่ามาจากไหนยังไงนะคะพี่น้องจ๋า ก็ความสะอาดเลิศมากอ่ะเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ เจอกันเท่านี้แหละ เดี๋ยวกินมาม่าก่อน เพราะว่าหิวมากเลย ชมพี่ๆน้องๆต้มมาม่ากัน เสร็จแล้วก็เลยอยากกินก็ต้มนะคะจะกินใส่ถั่วเนี่ยใส่กระเทียมป่าตอนนี้เละแบบสีน้ำตาลเหลืองแบบนี้ดีนะไม่ไหม้ขุดสตรอเบอรี่เสร็จพอดี เจอกันแค่นี้จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเราสู่กันฟังหอมปากหอมคอขำๆไปด้วยกันค่ะ อยู่ดีมีแฮง บ๊ายบาย